รพหนูเป็นแพทย์ วันนี้สามีมีอาการเจ็บหน้าอกขณะออกกำลังกาย เจ็บเป็นเป็นหายหายมาครึ่งวันได้พามาที่รพ ตรวจ อี ซี จี เป็น non S T E M I หนูส่งภาพมาด้วย ตรวจทรอพอนินสูง เก้าสิบเก้า แต่ ซี เค เอ็ม บี ปกติ ตอนนี้หายเจ็บแล้ว cardiologist ที่นี่บอกว่าจะต้องสวนหัวใจเพื่อใส่ stent เพราะทรอพอนินขึ้น สามีหนูไม่มีความเสี่ยงอะไรมากเป็นพิเศษ ไม่สูบบุหรี่ความดันไม่สูงไม่เป็นเบาหวานมีแต่ไขมันสูงและกิน statin อยู่หนูรบกวนถามอาจารย์ทางเมลนี้ว่าควรจะเดินหน้าสวนหัวใจตามที่ cardiologist แนะนำไหม มีทางเลือกอื่นไหม ตอบครับ ก่อนตอบคำถามของคุณขอนิยามศัพท์ให้ผู้อ่านทั่วไปตามเรื่องได้ก่อนนะ อี ซี จี ย่อมาจาก Electrocardiogram แปลว่า คลื่นไฟฟ้าหัวใจ Non S T E M I หรือ N S T E M I พวกหมอเรียกกันว่า Non-STEMI ย่อมาจาก Non S T Elevate Myocardial Infarction แปลว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันชนิดที่คลื่นไฟฟ้าหัวใจไม่มีการกระดกขึ้นของส่วน เอส ที ซึ่งบ่งบอกว่าบริเวณกล้ามเนื้อที่ตายเกิดขึ้นเพียงส่วนหนึ่ง ไม่ทะลุความหนาของกล้ามเนื้อหัวใจ Subendocardial Infarction จึงมีความรุนแรงน้อยกว่าชนิด เอส ที อี เอ็ม ไอ ซึ่งกล้ามเนื้อหัวใจตายทะลุความหนาของกล้ามเนื้อหัวใจทรอพอนินเป็นเอนไซม์ที่ปกติอยู่ในเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ เมื่อกล้ามเนื้อหัวใจตายก็จะออกมาในกระแสเลือดให้ตรวจเลือดพบ cardiologist แพทย์โรคหัวใจหรืออายุรแพทย์หัวใจ ซึ่งมีสองพันคือ Non-invasive หมายถึงพันที่ใช้ยารักษาไม่ทำบอลลูนใส่ขดลวด กับ Invasive Cardiologist หมายถึงพันที่เรียนวิธีทำบอลลูนใส่ขดลวดมา ฟังตามเรื่องที่เล่าคุณน่าจะไปเข้ามือหมอ Invasive Cardiologist เอาละคราวนี้มาตอบจดหมายหนึ่ง ถามว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันชนิด เอ็น เอส ที อี ไอ เอ็ม มีทางเลือกในการรักษากี่ทางตอบว่ามีทางเลือกหรือนโยบายในการรักษาสองทาง ซึ่งมีอัตราตายระยะยาวไม่ต่างกัน คือทางที่หนึ่ง นโยบายใช้อาการเจ็บหน้าอกชี้นำ Ischemic Guide Strategy คือยังไม่ทำอะไรรักษาด้วยยาไปก่อนนโยบายนี้ใช้กับผู้ป่วยที่อาการเจ็บหน้าอกหายไปแล้ว คลื่นหัวใจนิ่งแล้ว หมายความว่าไม่แสดงว่ามีการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายเพิ่มขึ้น และผู้ป่วยมีอาการทั่วไปคงที่ดี ทางที่สอง นโยบายทำการรักษาแบบรุกล้ำแต่เนิ่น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  Early Invasive Strategy คือสวนหัวใจภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มาถึงโดยหมายมั่นปั้นมือจะใช้บอลลูนขยายและใส่ขดลวดถ่าง นโยบายนี้มีข้อบ่งชี้ Indication หมายถึงทำแล้วดีแน่นอน กับผู้ป่วยที่อาการเจ็บหน้าอกไม่หาย Ongoing Pain หรืออาการโดยรวมมีแต่ทรงกับทรุด นอกจากนี้ยังอาจขยายข้อบ่งชี้ไปครอบคลุมผู้ป่วยที่มีคะแนนความเสี่ยง ที ไอ เอ็ม ไอ Risk Score สูง ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะเขียนตอนท้ายว่ามันคืออะไร ขณะเดียวกันนโยบายนี้ก็มีข้อบ่งห้าม Contraindication ไม่ให้ทำในสองกรณีคือ หนึ่ง มีโรคร่วมมากทำให้ความเสี่ยงของการทำมีมากเกินไป สอง หลักฐานว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายยังไม่ชัดเจนและระดับเอนไซม์หัวใจปกติ การใช้ ข้อบ่งชี้ กับ ข้อบ่งห้าม นี้มันเป็นสไตล์ของแพทย์แต่ละคน แพทย์บางคนถ้าไม่มี ข้อบ่งห้าม ก็ทำการรักษาแบบรุกล้ำหมดรูดมหาราช แต่แพทย์บางคนแม้ไม่มีข้อบ่งห้าม แต่ก็ต้องดูข้อบ่งชี้ด้วย หากไม่มีข้อบ่งชี้ก็จะไม่ชักจูงให้ผู้ป่วยทำ หรือไม่ก็ให้ข้อมูลทางเลือกทั้งหมดแล้วเปิดให้ผู้ป่วยเป็นผู้เลือกวิธีการรักษาเอาเอง สอง ในแง่ของการตรวจวินิจฉัยผมมีประเด็นเพิ่มเติมดังนี้ สองจุดหนึ่ง การเจาะเลือดดูเอนไซม์หัวใจ โทโปนิน ไม่จำเป็นถ้ามารบเร็วกว่า สาม ชั่วโมงนับตั้งแต่เจ็บหน้าอก เพราะถึงเจาะไปและแม้กล้ามเนื้อหัวใจจะตายจริง แต่ระดับของเอนไซม์ก็ยังไม่ทันขึ้น อีกประการหนึ่งหากมีความชัดเจนในภาพคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วก็เพียงพอแล้วที่จะตัดสินใจรักษาผู้ป่วยแบบฉุกเฉิน การเจาะเลือดตรวจมีความจำเป็นในกรณีมารบช้ากว่า สาม ชั่วโมง หรือกรณีอาการของผู้ป่วยคลุมคลุมเครือเครือมาหลายชั่วโมงหรือหลายวันจนไม่แน่ใจว่าของจริงเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือกรณีการวินิจฉัยจากอาการหรือจากคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้ข้อสรุปไม่ชัด หรือกรณีเจาะเลือดเพื่อติดตามดูต่อเนื่องขณะทำการรักษา ปัจจุบันนี้การเจาะเลือดดูเอนไซม์หัวใจอีกตัวหนึ่ง ซี เค เอ็ม บี ไม่มีประโยชน์แล้วในยุคสมัยนี้ซึ่งมีเอนไซม์โทโปนินแล้ว จึงไม่ควรทำซ้ำกัน เพราะไม่จำเป็น สองจุดสอง การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจในการวินิจฉัยโรคนี้อาจต้องทำซ้ำๆกันทุก สิบห้าถึง สามสิบ นาทีหากภาพคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่ได้ไม่ชี้ชัดว่าเป็นอะไร แต่ผู้ป่วยยังมีอาการเจ็บหน้าอกต่อเนื่อง เพราะยิ่งหลายนาทีผ่านไปกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมากขึ้นภาพคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็จะยิ่งชัดขึ้น สองจุดสาม ในกรณีผู้ป่วยเจ็บหน้าอกแต่เอนไซม์ไม่ผิดปกติ คลื่นหัวใจก็ไม่ผิดปกติการตรวจวินิจฉัยด้วยการเอ็กซเรย์หลอดเลือดหัวใจด้วยคอมพิวเตอร์ ซี ที เอ เป็นวิธีตรวจที่มีประโยชน์ เพราะช่วยวินิจฉัยได้ว่าการเจ็บหน้าอกนั้นน่าจะเกิดจากหัวใจขาดเลือดหรือไม่ สองจุดสี่ ควรทำการประเมินความเสี่ยงด้วยคะแนน ที ไอ เอ็ม ไอ Risk Score ซึ่งเป็นตัวชี้วัดอัตราตายใน สิบสี่ วัน ซึ่งอัตราตายจะต่างกันได้ตั้งแต่ ห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีประเมินคือนับปัจจัยเสี่ยง เจ็ด ตัวต่อไปนี้ หนึ่ง ตัวเป็น หนึ่ง คะแนน ถ้าคะแนนได้ หนึ่ง ก็ตายราว ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคะแนนได้ เจ็ด ก็ตายราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยเสี่ยงทั้ง เจ็ด ได้แก่ หนึ่ง อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สอง มีปัจจัยเสี่ยงโรคหลอดเลือดเกิน สอง ปัจจัยขึ้นไป เช่น บุหรี่บวกไขมันบวกความดัน สาม เคยมีรอยตีบที่หลอดเลือดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาก่อน สี่ คลื่นไฟฟ้าหัวใจมีการเปลี่ยนแปลงส่วน เอส ที ห้า เจ็บหน้าอกสองครั้งขึ้นไปใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา หก กินแอสไพรินอยู่แล้วอย่างน้อยใน เจ็ด วันที่ผ่านมา เจ็ด เอนไซม์หัวใจสูงผิดปกติ สาม ในแง่ของการรักษาผู้ป่วย เอ็น เอส ที เอ็ม ไอ การรักษาเบื้องต้นที่เป็นมาตรฐานคือ ฉีดยาบรรเทาปวด มอร์ฟีน ให้อมยาขยายหลอดเลือด ไนเตรต ให้ออกซิเจน และให้เคี้ยวยาแอสไพริน แปดสิบสองถึงสามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม แล้วดื่มน้ำตามทันที การจะอมยาไนเตรตต้องระวังห้ามอม ถ้าผู้ป่วยใช้ยารักษาสมรรถภาพทางเพศ เช่น ไวอากรา อยู่ขั้นต่อไปก็เป็นการรักษาในโรงพยาบาลซึ่งเน้นการฉีดยากันเลือดแข็งกลุ่มเฮปาริน ให้กินยาต้านเกล็ดเลือด มักจะให้ควบสองตัว และยาลดการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ เช่น ยากั้นเบต้า ผู้ป่วยควรนอนในหน่วยที่ติดตามดูคลื่นหัวใจได้อย่างน้อย สามถึงหก ชั่วโมง ในกรณีที่เลือกนโยบายใช้อาการเจ็บหน้าอกชี้นำ หากไม่เจ็บหน้าอกเลยและทุกอย่างโอแล้ว หมายถึงตรวจการทำงานของหัวใจไม่พบภาวะหัวใจล้มเหลว ก็กลับบ้านได้ในเวลา หนึ่งถึงสาม วัน ในกรณีที่ใช้นโยบายทำการรักษาแบบรุกล้ำแต่เนิ่นๆก็ควรเดินหน้าสวนหัวใจทำบอลลูนใส่ขดลวดไปเลยเดี๋ยวนั้น ข้อมูลวิจัยมีทั้งที่ให้ผลว่าการรีบทำบอลลูนให้ผลดีกว่าไม่ทำ เช่น งานวิจัย เอฟ อาร์ ไอ เอส ซี ไอ ไอ และงานวิจัย อาร์ ไอ ที เอ สาม และก็มีทั้งที่ให้ผลว่าการทำบอลลูนให้ผลไม่ต่างจากการไม่ทำ เช่น งานวิจัย ไอ ซี ที ยู เอส ซึ่งใช้ผู้ป่วยถึง หนึ่งพันสองร้อย คน ดังนั้นจึงยังสรุปให้น้ำหนักไปทางใดทางหนึ่งไม่ได้แน่นอนว่าไปข้างไหนดีกว่าข้างไหน บอกได้แต่ว่าถ้าผู้ป่วยเจ็บหน้าอกไม่หาย อาการไม่นิ่งและมีปัจจัยเสี่ยงมาก จะได้ประโยชน์จากการทำบอลลูนมากกว่าคนที่อาการเจ็บหน้าอกหายแล้วและมีปัจจัยเสี่ยงน้อย ในกรณีที่ตัดสินใจรักษาด้วยการทำบอลลูนควรทำเดี๋ยวนั้นเลยโดยไม่ชักช้า เพราะมีงานวิจัยขนาดเล็กทำที่ประเทศเซอร์เบีย ชื่องานวิจัย The RIDDLE NSTEMI Study ได้เปรียบเทียบคนไข้ เอ็น เอส ที เอ็ม ไอ นี้ สามร้อยยี่สิบสาม คนแบ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่งทำบอลลูนทันทีภายในสองชั่วโมงที่มาถึงโรงพยาบาลอีกครึ่งหนึ่งใจเย็นแต่ก็ทำบอลลูนเหมือนกันใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงพบว่าพวกที่ทำทันทีจะให้ผลดีกว่านายแพทย์สันต์ใจยอดสิงห์